วันนี้ดูข่าวไอ้คางคกที่มันเคยอยู่กับคนเสื้อแดงอะ่ะ มันไม่มีจิตสำนึกเลยเนาะ มันบอกว่าที่สิ่งที่ท่านทักษิณโดนเนี่ยมันน้อยนิด อือน้อยนิดเหรอ โดนปฏิวัติ โดนยึดเงินไป สี่หมื่นหกพัน ล้านแล้ว นี่จะโดนล่าสุดนี้จะโดนอีกหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเยอะติดคุกด้วย น้อยนิด แหม ใช่ดิ เพราะคุณตอนนี้สุขสบายนี่ ได้รัฐบาลที่พวกคุณต้องการมาอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม ตอนนี้รัฐบาลนี้ทำอะไรก็ดีไปหมด ใช่ปะ ได้เจ้านายใหม่แล้วนี่ เจ้านายเก่าก็เลยไม่ดีเนาะ เป็นสิ่งที่โดนแล้วมันน้อยนิด ไม่ได้อยู่ประเทศตัวเอง สิบเจ็ด ปี เข้าประเทศตัวเองไม่ได้ เพราะโดนพวกคนเนี่ยแหละ สุดๆเลยวะ จะมอบคำไหนให้ไอ้คางคกดี คุณผู้ชมมอบ มอบให้หน่อย ว่าควรจะเรียกไอ้คางคก ไอ้คนพันนี้ว่ายังไง บอกให้หน่อยค่ะ แสดงความคิดเห็นมาอย่างสุภาพค่ะ